ไม่ใช่ชื่อ
มึงใครเนี่ย
เลิกไหม
ยังเลิกไม่ได้ยังไม่หมด
ถ้าไม่งั้นเจ้าหน้าที่จะจับกูไปแน่
เออมึงยอมไปก่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวกูเป็นประกันให้
ทำไมอ่ะ ออกสีแล้วเหรอ
นู่นองค์นู้น
ทีคายุโกโหตุมหาราชา
ใครเนี่ย มึงไปเอารองเท้าใครก็มาใส่เนี่ย เป็นใครเนี่ยเดี๋ยวมานั่งตรงนี้ได้ยังไง
ทำไมถึงนั่งไม่ได้
นี่มันที่ของเจ้าเขาเจ้านั่งได้อย่างเดียว
เก่งนักร้ายนักห่วงกันนั่นเรือ ถ้าดิเกเลิกก็ยกกลับไปคนเดียวเชิญ
นี่แต่งตัวเป็นใครเนี่ย
พระชัย
ชายไหน
ชัยนาท น้ำเพชรเขาขอ
ไม่ยั่วเหรอ
ไม่ยัว
ไม่อยู่อ่ะ
อ๋อ
เชิญเชิญ ถ้าในเมื่อพร้อมแล้ว รีบเปิดฉลาก ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะล็อกตัวกูไป
เปล่าเขาให้บอกว่าเบาเสียงหน่อยก็ได้
เกิดเรื่องอะไรส่งกูคนแรกเสมอ
เมื่อกี้วิ่งทำไมเขาเดินมาบอกเฉย
ระแวง
วิ่งเข้ารถเดียว
ดีแล้ว งั้นหม่อมฉันเปิดเลยนะพี่ค่ะ
เชิญเชิญทาราเจ้าเอ๋ย
เออ
อะไร
เป็นไง
ไม่มีพี่ค่ะ
อ้าว ของเขา
เฮ้ย
เหตุไฉนยายเราที่ไม่มี
ไม่มีพี่ค่ะ
ให้ตายสิวะ
มึงเป็นอะไร
ตาดีๆมองสิเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ตรงนั้น
ไม่ต้องระแวง
กลับแล้ว
แน่นะ
ลืมเขากลับไปแล้วลืมกุญแจมือ เอากุญแจมือก่อน
กลับแล้ว
ช่วยเอามีดมาตัดแขนกูที
ไม่เขาจะเอามาล็อกขา
หากว่าแน่จริงจับไปหมดคนดงคนดูอย่าให้เหลือ
อ้าว ไม่เกี่ยวกับเขา
เฮ้ยมีเหรอ
อ้าว
แหกปากทำไมโอ้โหโอ้
รอดไม่มีเมีย
มันนึกไม่ออก
มึงไม่ต้องกลัวอะไรชอน
ทำไมวะ
เจ้าหน้าที่เขาไม่กล้าจับมึงดอก
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะโรงพักเขาไม่มีกรงใส่หมา
เฮ้ย
มึงจะบ้าเหรอเขาไม่ใช่ เสรี
เชิญเสรี
เป็นไปได้ไงวะ
ฮะ
ฮะ
เสรีอย่าบอกนะ
เฮ้ย
ตายแล้วตายว่างไม่มีอะ
เฮ้ย
อ้าว
แล้วร้องทำไมอ่ะ
อยากร้องเฉยๆ
ไม่มีได้ไงวะ
ถึงครากูแล้วกันนั้นเด้อ ทำไมต้องทำลายจิตใจข้าด้วย ที่คายุโกโหตุมหาราชา
โอ้ไม่ต้องอวยพรละ
เจ้าหน้าที่อยู่ไหน
เออเขากลับไปแล้วมึงดูไฟหวอสิ
ข้าพเจ้าเป็นโรคกลัวหวอ
ทำไมอ่ะ
เป็นโรคกลัวไฟแวบ วันนั้นเสด็จกลับบ้าน เจอไฟทำทางกูยังจอดนอนซะเลย
ไม่ดูให้ดีก่อนอ่ะ
มันแวบมันกระพริบ
มีพิรุธแล้วก็ทำทั้งคืนมึงไม่นอนยันเช้าเลยไง
อะไรนะ
ไม่นอนยันเช้าเลยเหรอ
พูดกับกูปะเนี่ย
เอาได้
เอาสิ
เอาได้ได้
ใจเย็นใจเย็นพวกคุณ
อย่าวันนี้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจานบิน ขอเดชะ ในเมื่อมูอมาตมุขมนขมังคแมนตี
มุขมนตรีพอแล้วลูก
ตั้งเปิดกันให้พระองค์ได้เห็นแจ้ง
เออ
ณครานี้กระหม่อมฉันแหวน
เฮ้ย ไม่เกี่ยวกับรถเขา
กระหม่อมฉันจะเป็นคนเปิดฉลากนำบัดนี้
เชิญ
จะเปิด ฉลาก
ร้องด้วย
ใจสั่นละลัว เพราะคำว่าผัว กลัวอยู่กับเรา
โอ้ตีระนาดเองด้วย โอ้ยหากินหลายอย่าง
ทำไมหัวนมต้องทาลิปกลอสด้วย
บริสุทธิ์
อกสะอื้นยืนสะเอาใจของเรา วังเวง
วังเวง
ทำไมหัวนมเขามันจังเลยอ่ะ
ถ้าคำว่าผัว อยู่กับผม
บทบาทเป็นไง
แทบสิ้นลมตุลิงตรงเต็ง
เอาระนาดมาร้องด้วยเหรอนะ
โอ้โหเป็นไงควงด้วยควง
ปีผ้าตีกรุงตรงเต็งปีผ้าตี ปีผ้าตี แม่ทำปากทำปากปีผ้าตี ช่วยบรรเลงสวิงขึงเมา
เหมือนจะฟังมา
เพี้ยนซะด้วย
ทำอะไรอ่ะ
อ้วกอ้วกซะก่อน
จะตาย
เฮ้ย
พบกับ การไล่ลำจากดาวตลกผู้อดนอนกับเมียมา7 วัน 7 คืน
โอ้โหพังอาจ
พอจะเข้าใจไหมเจยุ้ย
มึงนี่
ชอบ ไม่เคยเห็นใครเขียนคิ้วสวยขนาดนี้
รับรางวัลรับรางวัล
ไกลครับคุณแม่
เรียกเขาเรียกสอนราม
เขาเรียกศรราม
ลำสวยเนี่ยได้รางวัลเลยเนี่ย ขอบคุณครับ
แม่จ้าแม่
อันนี้มาแล้วนี่
มาแล้ว
โอ้โหชอบเมื่อกี้แน่
ขอบคุณครับเจยุ้ย
เต็ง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 
ครับ แม่ส่งสายตาหวาน เดี๋ยวคืนนี้ไปกินข้าวต้มกัน
มึงนี่
กินข้าวต้มงานศพพ่อมึง เจอกู
โอ้โหหึงหึงมีคนหึงด้วย
ไม่ไกลเอามึงหึงกูหรือมึงหึงเจยุ้ย จะชูนักในชอน ฮะ
เฮ้ย
คุณพระช่วย
เฮ้ย
เฮ้ย
มีเหรอ เฮ้ยมึงมีเหรอเนี่ย
หยุดแล้ว
ไม่มีกันนั้นดอก
อ่า
มึงเซมาเยอะแยะใช่ไหม
ทุกคนเปิดหมดแล้ว เหลือแต่ท่านคนเดียว เชิญไปเปิดเถิดไอ้สักกะมา
เฮ้ย
สักกะลิน
สักกะรินณเบื้องหน้าศาลาเมนลอย
เฮ้ย
ขุน
กำลังรอเจ้าโย ข้ามึงมีคำว่าผัว ลุงอรุณเบิกฟ้า
โอ้โหรำคาญมากเลย
นกกาโบยบิน ออกหากินลาเริงแจ่มใสคนเรา
เดี๋ยวบอก เฮ้ย อันนั้นเพลงเจ้าขุนทองแล้ว
อ๋อ
เอาเป็นมอญเหรอ
เปิดเลยนะ
วันนี้เล่นไม่ดีเลย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ระแวงเจ้าหน้าที่
ยังไปแล้วไปแล้ว
อย่าให้กูรู้นะว่าใครไปแจ้ง
คนบ้านเขาทำงาน
ถ้ากูรู้ว่าใครไปแจ้ง กูจะแขวนคอแม่งทั้งเป็น
นั่งแต่พ่อเดี๋ยวเธอจะดุเลย
เดี๋ยวเพื่อนเขาดูไลฟ์สดอยู่ไอ้เวร
เผื่อเขาได้ยิน
อะไรนะ
เดี๋ยวเขาดูไลฟ์สดอยู่มึงว่าเขาอ่ะ
กูไม่ได้เอ่ยชื่อ
เออรอดตัวไปไม่เป็นไร
ทีหลังไปถ้ารู้ว่าเล่นที่นี่แล้วมีคนแจ้งไปเล่นที่กูดีกว่า
ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
กูซื้อที่ไว้ที่หาดบางแสน
โอ้โห
โอ้ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ที่ดินเหรอ
2 ไร่กว่า
2 ไร่กว่าอยู่ข้างบนหาดเหรอ
หาดทรายนะ50 เมตรที่เหลือลงทะเลหมดเลย
วันนี้โป้ให้ หมดยัง
กูนะหมดแล้วแต่เจ้าหน้าที่มาอย่าง
เปิดเลยนะเดี๋ยวไปการอีกเดี๋ยวไปไม่ทันนะ
แล้ว เออ
เปิดเลย หัว เฮ้ยใครเปลี่ยนวะ
สักกริน มึงนี่เอง
เมื่อเปิดฉลากใจสั่นริก วันนี้ไอ้ปิ๊กต้องซวย
ไอ้เหี้ย ไม่เคยร้องก่อนนี่
เฮ้ย กูเปลี่ยนกลอนแล้วคนจำได้
ขออีกรอบดิ
เมื่อเปิดฉลาก ใจสั่นดริก วันนี้ไอ้ปิ๊ก ต้องเศร้า
ไอ้สัตว์เมื่อกี้สวย
กูเปลี่ยนอ่ะ มึงก็ต่อกูสิ
วันนี้ไอ้ปิ๊กต้องเศร้า
เออ
เมื่อถึงข่าวแล้ว มึงต้องปวดร้าว หมดสิทธิ์ฮอนเห่า คมเหง
โอ้โห
ต้องงายพึ่ง มึงเป็นผัว
ต่อได้ด้วย
นึกเลงว่าตัวจะตาย
เป็นใครเนี่ย
ไม่ใช่ ไอ้มิ้ว
วันนี้เงาหัว ตัวมึงต้องหาย
โอ้โห
ต้องนอนละอาย เอ็งเอ็ง
โอ้โหเอ็งเอ็งด้วย
คุยกับหมาเลย
ร้องแปลก
ต้องนอน ละอายเอ็งเอ็ง
ๆนอนทำไม
เลิกเถอะครับ กับเถิดมวนยา
เฮ้ย เอาแล้วขาดใจ โอ้โหชอบ
มึงน่าตบมือกูตรงไหนเนี่ย
ลาแฟน ชาววัด บางเป
สวัสดีครับหมดเวลาการแสดงครับขอบคุณครับ
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
พ บกัน